สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราอยู่กันที่อาสมพระธรรมจาริกบ้านแม่วคอหลวง ตำบลแม่วคอ อำเภอ ขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปไหว้เจดีย์ข้างบนนะครับ ซึ่งอยู่ข้างบนโน่น อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เป็นเจดีย์ที่เราจะขึ้นไปไหว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าจะขึ้นไปสูงขนาดไหนนะครับ จากที่อาสมนี่นะครับ เราต้องเดินขึ้นเท่านั้นนะครับ ตรงข้างบนนั้นรถขึ้นไม่ได้นะครับ เราต้องเดินขึ้นอย่างเดียวนะครับ นี่เป็นทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูว่าต้องไกลขนาดไหนนะครับ เคยขึ้นไปแล้วทีหนึ่งนะครับ นานมาแล้ว น่าจะสิบกว่าปีแล้วครับ ก็เลยจะขึ้นไปดูอีกรอบหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาได้หน่อยหนึ่งแล้วนะครับ เขาว่าขุดทางขึ้นไม่รู้ว่าทางจะขุดขึ้นถึงหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วนะครับ เมื่อก่อนสมัยที่ไปยังไม่มีขุดขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เรามาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ทางน่าจะขุดขึ้นมาถึงนี่ครับ ต่อไปก็จะเป็นทางเดินนะครับ แต่ดูเหมือนจะโล่งๆอยู่นะครับ ดูก็เหมือนจะเดินง่ายอยู่นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะครับ ก็เดินน่าจะขึ้นเขาแล้วนะครับ ตอนนี้ ข้างหลังวัดนะครับ ทางที่ขึ้นอยู่ข้างหลังวัดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าอนุรักษ์นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นเขาแล้วนะครับ ก็มีคนมาถางทางอยู่นะครับ ดูเหมือนจะเดินง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับ ตรงนี้ก็มาเจอป้ายอยู่ น่าจะเป็นโครงการบวชป่านะครับ บวชป่าตั้งแต่ปีหกสองนะครับ จากนี้ไปก็ต้องขึ้นเขาแล้วนะครับ แต่เข้าทางทางอยู่เดินดูมันจะเดินง่ายขึ้นเยอะนะครับ เดินง่ายขึ้นนะครับ เขาตัดหญ้าให้เรียบร้อยนะครับ เพิ่งจะตัดไม่นานครับ นี่ก็ขึ้นเขาเริ่มชันชันขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ เริ่มหอบแล้วนะครับ โอ้อีกตั้งไกล แต่ก็เดินง่ายค่อยๆเดินขึ้นไปนะครับ ข้างล่างก็คือบ้านแม่คอหลวงนะครับ เรามองเห็นแล้วบางส่วนนิดๆหน่อยๆนะครับ ตอนนี้เราเดินขึ้นมาตั้งนานแล้วนะครับ น่าจะใกล้จะถึงแล้วนะครับ โอ้แต่เหนื่อยมากเลย ทางน่าอีกสักสักพักหนึ่งนะครับ จุดนี้จะเป็นหน้าผานะครับแต่เขาเอา ไม้มากั้นไว้ หน่อยหนึ่ง ที่ดีมีต้นหญ้าอะไรขึ้นนะครับ ถ้ามีขึ้นนี่ก็จะไม่กล้ามองลงไปนะครับ ตรงนั้นจะเป็น บ้านแม่คอน้อยนะครับที่อยู่ข้างล่าง โคจกโคนะครับตรงนั้น มีเจดีย์เหมือนกันนะครับตรงนั้น เริ่มจะมองเห็นบ้านแม่คอหลวงแล้วนะครับ ก็คงจะเหลืออีกไม่ไกลเท่าไหร่ คิดว่านะครับ ในที่สุด เราก็ขึ้นมา ใกล้จุดหมายแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ ไม่กี่ก้าวนะครับเดี๋ยวจะถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงแล้วนะครับ ข้างบนก็จะมี กระต๊อบเล็กๆอยู่หลังหนึ่งนะครับ และเจดีย์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เราเข้าไปพักที่ กระต๊อบนี้ก่อนพักหนึ่งนะครับ นี่คือกระต๊อบนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้เจดีย์กันก่อนก่อนนะครับ สรุปแล้วก็เดินง่ายกว่า สมัยก่อนเยอะนะครับเขาว่าขุดทางทางทางอะไรเรียบร้อย ด้านนี้จะเป็นด้านทิศใต้นะครับ ทิศใต้ของดอยนี้นะครับ ตอนนี้เรามา ก็ ตอนนี้สิบโมงสามนาทีแล้วนะครับ เมื่อวาน เมื่อวานก่อนกับเมื่อวานฝนตกนะครับ ตอนนี้สิบโมงแล้วยังมีทะเลหมอกนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้เจดีย์กันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราตีระฆังก่อนก็ได้ เป็นสัญญาณว่าเรามาถึงแล้วนะครับ แค่นี้พอ ก็ใช้เวลาราวๆสามสิบนาทีนะครับขึ้นมาถึงที่นี่ นี่คือองค์เจดีย์นะครับเดี๋ยวเราไปไหว้เจดีย์กันก่อนนะครับ ครับ หลังจากที่เราไหว้เจดีย์แล้วนะครับ นี่ก็จะมาชมบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่บรรยากาศโดยรอบเจดีย์นะครับด้านนี้เป็นด้านหน้า ทิศตะวัน เราอยู่ทางทิศตะวันตกของเจดีย์นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นบ้านแม่คอหลวงนะครับ ตรงจุดนี้ก็สามารถที่จะมองเห็นวิวได้สวยงามมากนะครับ อตอนนี้ก็มองไกลๆก็จะมีทะเลหมอกอยู่นะครับ วิวที่นี่ สวยงามมากนะครับ ไกลๆก็จะเป็นทะเลหมอกนะครับที่สามารถมองเห็นวิวได้ เห็นทะเลหมอกนะครับตรงจุดนี้จะเห็นพระอาทิตย์ตกนะครับตอนเย็น ก็จะได้ยินเสียงนกร้องนก แล้วก็ชะนีร้องนะครับจะเป็นอยู่ในเขตป่าอนุรักษ์นะครับ เมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้นะครับอาสมแม่คอหลวงนะครับเดี๋ยวนี้เราขึ้นมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นบ้านแม่คอหลวงนะครับ จุดนี้ก็จะเป็น โรงเรียนนะครับ นี่เป็น บ้านแม่คอหลวงอยู่ในเขตของตำบลแม่คออำเภอ ขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ครับ สวยงามมากนะครับ แล้วก็เราก็มาไหว้เจดีย์นะครับเมื่อกี้ ใครที่มีโอกาสก็ลอง เอ่อมาไหว้เจดีย์ดูนะครับ มาไหว้เจดีย์ที่บ้านแม่คอหลวงนะครับ วิวสวยงามมากนะครับ ถือโอกาส ชมสถานที่ด้วย มาไหว้พระ ทำบุญ ชมวิว นั่งสมาธิภาวนานะครับ เงียบสงบมากนะครับ และทั้งหมดที่เรา ขึ้นมาไหว้ในวันนี้นะครับ นี่คือบ้านแม่คอหลวงนะครับ